เลี้ยงลูกแบบช้าๆ สวนกระแสสังคม Slow Parenting คุณพ่อคุณแม่เคยรู้สึกไหมว่าสภาพสังคมปัจจุบันทำให้เด็กๆต้องพยายามเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็ว ตารางเรียนพิเศษแน่นเอียด ต้องมีเวลาไปทำกิจกรรมเสริมทักษะด้วย ความเร่งรีบกดดัน และการแข่งขันในสังคมทำให้คุณพ่อคุณแม่อาจรู้สึกเหนื่อยที่จะต้องวิ่งตามให้ทันคนอื่น และทำให้แนวทางการเลี้ยงลูกแบบ Slow Parenting หรือเลี้ยงลูกแบบช้าๆ ได้เข้ามาเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ต้องการให้ลูกต้องต่อสู้กับความกดดันและความเป็นเลิศในสังคม แต่สามารถเติบโตและเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง Slow Parenting หรือแนวทางการเลี้ยงลูกที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพของเวลาและการพัฒนาในแต่ละขั้นตอน โดยไม่เร่งรีบหรือแข่งขันตามกระแสสังคม ให้เด็กได้สามารถเรียนรู้และเติบโตในสภาพแวดล้อมที่สงบ ซึ่งการเลี้ยงลูกแบบนี้จะช่วยให้ลูกได้ใช้เวลาคิดทบทวน และพัฒนาตนเองอย่างเต็มที่ รวมถึงเสริมสร้างให้คุณพ่อคุณแม่ สร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับลูก ลดความเครียดจากการแข่งขัน และช่วยให้ลูกเติบโตอย่างมั่นคงและมีความสุข การเลี้ยงลูกแบบช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่การปล่อยปละละเลย แต่เป็นการปรับสมดุลระหว่างการดูแล กับการปล่อยให้ลูกได้มีอิสระในการเรียนรู้ และเติบโตตามธรรมชาติของเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่ควรปรับและสอนลูกอย่างไรบ้าง เรามาทำความเข้าใจไปพร้อมกันค่ะ หนึ่ง ลดตารางกิจกรรมที่แน่นเกินไป การจัดตารางกิจกรรมที่แน่นเกินไป อาจทำให้ลูกรู้สึกเหนื่อยล้า เครียด และไม่มีเวลาว่างในการเล่น และสำรวจสิ่งต่างๆรอบตัว แต่พ่อแม่ที่ใช้แนวทางการเลี้ยงลูกแบบช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป จะทำให้ความสำคัญการมีเวลาให้ลูกได้เล่นอย่างอิสระ เพราะการเล่นอย่างอิสระคือสิ่งสำคัญต่อพัฒนาการของลูก ช่วยให้ลูกได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการ เรียนรู้การแก้ปัญหา และพัฒนาทักษะทางสังคมด้วยตัวเองได้ สอง สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น พ่อแม่ที่เข้มงวดและกดดันลูกมากเกินไป อาจต้องแลกมาด้วยความเครียดทั้งของลูกและตัวเอง ทำให้สัมพันธ์ในครอบครัวไม่ผ่อนคลาย แต่ความจริงแล้วการสร้างสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับลูกเป็นสิ่งสำคัญที่สุดต่อการพัฒนาการและการเรียนรู้ของลูก การใช้เวลาอยู่กับลูกอย่างมีคุณภาพ เช่น การพูดคุย อ่านหนังสือ หรือทำกิจกรรมร่วมกัน จะช่วยสร้างความผูกพันและความเข้าใจในครอบครัว ทำให้ลูกรู้สึกปลอดภัย เป็นตัวของตัวเอง และเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง ไม่หลงไปตามความกดดันของสังคมได้ง่าย สาม ส่งเสริมการเรียนรู้ตามธรรมชาติ การเรียนรู้ตามธรรมชาติ หมายถึงการเรียนรู้ที่เกิดจากการลงมือทำ หรือได้รับประสบการณ์ตรง ไม่ใช่การรับข้อมูลจากการบอกเล่าหรือท่องจำ จึงเป็นวิธีเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะเด็กๆ ควรมีโอกาสได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเอง การสนับสนุนให้ลูกได้เรียนรู้ผ่านการสำรวจ ทดลอง และลงมือทำด้วยตัวเอง จะช่วยให้ลูกพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และทักษะการแก้ปัญหาได้ดีขึ้น สี่ ฝึกความอดทนและการรอคอย ในสังคมที่ทุกอย่างรวดเร็วทันใจ การฝึกความอดทนและการรอคอยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะช่วยให้ลูกรู้จักคุณค่าของการรอ และเรียนรู้ที่จะจัดการกับความผิดหวัง เช่น การรอคอยของเล่นชิ้นใหม่ หรือการรอคอยถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ ซึ่งการฝึกให้ลูกรู้จักอดทนรอ จะส่งเสริมให้ลูกเป็นคนเข้มแข็ง พร้อมรับมือกับปัญหา และรอคอยสิ่งที่หวังได้ ห้า สอนการใช้เวลาอย่างมีคุณค่า ถึงจะเป็นการเลี้ยงลูกที่ไม่เน้นความเร่งรีบ แต่คุณพ่อคุณแม่ควรสอนให้ลูกเข้าใจว่าเวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่า โดยมีคุณพ่อคุณแม่เป็นตัวอย่างที่ดี เพราะการบริหารเวลาจะทำให้ลูกสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้ครบถ้วน และยังมีเวลาทำในสิ่งที่ตัวเองรักและสนใจจริงๆได้อีกด้วย